คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่สี่นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบสูตรต่างๆนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี หกสาม นะครับ สถิติรันต่อเนื่องนะครับ จาก สี่สิบหก เป็น สี่สิบเจ็ด ครับ เป็น โอ้ยแป๊บนะครับ เป็น สี่สิบเจ็ด งวดนะครับ สี่สิบเจ็ด มีสะดุดอยู่ หนึ่ง งวดนะครับ ล่าสุดเข้านะครับ สี่สิบเจ็ดลบหนึ่ง นะครับ เราดูที่การคำนวณกันนะครับ หลังจากที่กดติดตามแล้ว
สิบหก สิงหาคม หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า นะครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยนะครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง กันยายน หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก กันยายน หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก ตุลาคม หกสี่ สาม แปด หก สาม เจ็ด สอง สองตัวล่างสาม แปด ใช้หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เจ็ด บวกสอง เจ็ด แปด เป็นเก้า เก้า บวกเจ็ดคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใส่หกครับ หก บวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปด บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้า บวกเก้าคูณสี่ เก้า สี่ สาม หก ใส่หก หก บวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้หก เจ็ด แปด เก้า หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า หก หนึ่ง นะครับ ลองดูครับ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เก้าหกหนึ่ง นะครับ เรามาดูนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้าครับหลักสิบบวกหลักหน่วย สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดนะครับแป๊บนึงนะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งพฤศจิกายนครับได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับเรามาดูนะครับ เลข เลข อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดเข้ามาวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับเรามาดูนะครับศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งครับเราใช้ในส่วนของหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักหน่วยครับหกบวกหนึ่งเป็น หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็น เจ็ดอาจจะสักครู่นะครับเอาสีกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ ใส่สี่ครับ สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ด คูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกอีก ห้าคงที่ครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม นะครับได้เท่ากันไหมครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามครับเรามาดูนะ หนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมออกหกสี่ออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สอง นะครับเลขแปด วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าครับเข้ามาหลักสิบหลังวันที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวแรกออกแปด สองนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับ สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามคูณสี่ สามสี่สิบสองใส่สอง สองบวกห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ด ได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดครับตัวเลข หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด นะครับอ่ะเรามาดู สิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตัวล่างออกแปดสาม แปดสามนะครับเรามาดูนะ ก็ วิ่งบนใช่ไหมครับสอง สอง สาม ห้าเลขสองเข้ามาหลักร้อยครับเลขสามเข้ามาหลักสิบครับเข้ามาสองตำแหน่งนะ โอเคต่อมาสิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ นะครับสามบวกห้าเป็นแปดนะครับได้ผลรวมเป็นแปด แปด บวกด้วยเจ็ด แปดบวกด้วยเจ็ด แล้วก่อนนะครับสอง แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็น สิบห้า สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดคูณสี่แปดสี่ สามสิบสอง ใส่สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ คำนวณวิ่งบนได้หก ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ดครับเรามาดูนะ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด สามสิบธันวาคมหก สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างออกสาม หกครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดครับสิบสี่บวกเจ็ด เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม
สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกใส่หกครับ หกบวกห้าคงที่เป็น หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับหนึ่งห้าเก้าเลขหนึ่งเข้าวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสองครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสิบสี่บวกเจ็ดคงที่ครับสิบสี่บวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดป่ะครับอ่ะได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้เลขชุดเดิมครับได้หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์นะครับ เลขสามตัวนี้ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าครับใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดคูณสี่แปดสี่แปดแบบ แปดสี่สามสิบสองใส่สอง สองคูณสองบวกห้าเป็นเจ็ดใส่เจ็ดครับ ได้แล้วครับ หนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวละออกศูนย์เจ็ดนะครับเลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาครับเรามาดูศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ด ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าคูณสี่ห้าสี่ยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า นะครับได้สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สามนะครับหกกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับ สิบสามบวกเจ็ดก็เป็น สิบสามบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสาม สามคูณสี่สามสี่สิบสองใส่สอง สองบวกห้าได้เจ็ด หนึ่งเมษายนครับ ออก เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด สองตัวล่างหนึ่งศูนย์ นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ ต่อมา เรามาดูหนึ่งเมษายนหกห้าครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก เก้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ เก้าคูณสี่ เก้าสี่ สามสิบหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่ง นะครับ โอเคนะ นำเอาไปเทียบได้เลย อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนสูตรที่สี่ นะครับ เข้าสถิติเข้าต่อเนื่อง สี่สิบเจ็ดลบหนึ่งวันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับสำคัญ แล้วก็นำเอาไปเทียบสถิติ สี่สิบเจ็ดงวด อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ